จตุพรทุบทักษิณสยับเลย
ครับ
ทักษิณจะพูดอะไรก็ได้คุณจตุพรฉีกหน้าแต่ละเปลาะแต่ละเปาะน่าสนใจอย่างยิ่งผมไล่ให้เห็นสลับขั้วย้ายค่ายมาสังกัดเพื่อพรรคเพื่อไทยแล้วมีการขอโทษคุณทักษิณชินวัตรขอโทษคุณยิ่งลักษณ์
ไอ้นี่ที่ย้ายขั้วเลยนะ
การกนิษฐ์ แก้วสันติจากพลังประชารัฐไปเพื่อไทย บอกว่ายังไงพี่วี
การย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยคือเลือกทำงานอย่างสบายใจพร้อมทำความเข้าใจกับประชาชน
วิชัยล้ำสุทธิจากไทยเลขาธิการไทยภักดีนะ
กปส
เข้าไปสู่ประชาธิปัตย์แล้วเข้าไปอยู่เพื่อไทย
เพื่อไทย เพื่อไทย นี่
คุณเนี่ยคุณขจรศักดิ์ประดิษฐานอันนี้กปปสจากพรรคเข้าไปพรรคเพื่อไทย
อันนี้คุณนิชาภาเหมือนกัน
นี่ขอโทษคุณทักษิณใช่ไหม
ต้องคุณนิชาภาก็ขอโทษเหมือนกัน
ขอโทษคุณทักษิณ นิชาภาโกวิทานนท์ไอ้นี่เป่านกหวีดอยู่กปปสย้ายเข้าเพื่อไทยกราบขอโทษคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
คุณทักษิณแล้วก็บอกว่านี่คือประชาธิปไตยประชาธิปไตยถูกกำหนดและถูกสถาปนาว่าถ้าย้ายค่ายมาฝั่งเพื่อไทยคือประชาธิปไตยย้ายค่ายไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ประชาธิปไตยเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
จตุพรพรหมพันธ์ถล่มปึ้งเดียว ปรากฏว่าครอบครัวเพื่อไทยและเสื้อแดงสั่นสะท้าน เพื่อไทย แสบถึงทรวงครับ
เขาบอกว่าการออกมาช่วงนี้ของคุณจตุพรเนี่ยมีอะไรอยู่เบื้องหลังไหมเพราะออกมาถี่มากหลายครั้งนะแล้วโจมตีไปที่จุดหัวใจของเรื่องก็คือคุณทักษิณและก็ฐานที่มั่นคนเสื้อแดงต้องบอกว่าการเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งก่อนหน้านี้เปิดตัวที่ไหนพี่โอทราบไหมจังหวัดไหนจังหวัดคนเสื้อแดง
ครับ เปิดตัวที่นี่สมุทรปราการ
สมุทรปราการฐานเสื้อแดง
ฐานเสื้อแดงครับ
เสร็จแล้วก็ไปอุดร
ฐานเสื้อแดงครับ
ไปนนทบุรี
พาเสื้อแดงกลับบ้านครับ
แคมเปญพาเสื้อแดงกลับบ้าน
จตุพรบอกว่าผมไม่ได้ขัดขวางชัยชนะของเพื่อไทยกับแลนด์สไลด์แต่ผมไม่เห็นด้วยกับชัยชนะด้วยท่วงทำนองการสร้างและสถาปนาว่าตนเองเป็นนักประชาธิปไตย
ก็คือกล่าวหาเป็นหน้ากากประชาธิปไตย
ถูกการย้ายสลับขั้วแม้คุณจะไม่เห็นด้วยแต่คุณกระทำเสียเองแถมหนักกว่าใครอีก
เพราะคนอื่นไม่ประกาศแต่คุณประกาศว่าพรรคเป็นคนดีอ้าว
ทำกันแบบนี้แล้วต่างอะไรกับหน้ากากคนดีที่พลเอกประยุทธ์ได้รับ แต่คุณคือหน้ากากประชาธิปไตยมันก็ปลอมทั้งคู่แสบถึงทรวงเลย จตุพรทุบทักษิณสยับเลย
ครับ
ทักษิณจะพูดอะไรก็ได้ นี่ พูดเสียงปืนนักแรกพูดพายเรือมาส่งความจริงก็ถีบหัวเรือเลย
<laughs>
แต่เราปล่อยให้ความผิดพลาดมันเดินต่อไปไม่ได้
ครับ
เราจึงวิจารณ์เพราะคุณทักษิณเป็นมนุษย์แค่คนหนึ่งมีผิดและมีถูกไม่ใช่ถูกทุกเรื่อง และกำลังสถาปนาให้ตัวเองเป็นเทพเจ้าโอ้โห คือพูดอะไรก็ถูกหมดทั้งที่พูดผิดหลายเรื่อง
ครับ
ทำไม่ถูกหลายเรื่องทำถูกก็มีหลายเรื่อง
ต้องบอกว่าคุณ
จตุพรสอยทักษิณเต็มที่เลยจตุพรคือแกนนำเสื้อแดงนะ
จริงๆจตุพรเนี่ย ตู่จตุพรเนี่ยก็วิจารณ์ทักษิณมาระดับหนึ่งแต่ไม่แรงเท่ากับครั้งนี้
คุณจตุพรฉีกหน้าแต่ละเปลาะแต่ละเปลาะน่าสนใจอย่างยิ่งผมไล่ให้เห็น สลับขั้วย้ายค่ายมาสังกัดเพื่อพรรคเพื่อไทยแล้วมีการขอโทษคุณทักษิณชินวัตรขอโทษคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีมันเป็นเรื่องน่าละอายและบอกว่านั่นคือเป็นประชาธิปไตย
อันนี้ไง อ๋อ วันก่อนที่เราพูดถึงนะ
ทีนี้ถ้าย้ายไปที่อื่นไม่เข้าเพื่อไทย กลายเป็นทรยศกลายเป็นเรื่องไม่ใช่ประชาธิปไตย
ในวาทกรรมนี้นะ
ประชาธิปไตยถูกกำหนดและถูกสถาปนาว่าถ้าย้ายค่ายมาฝั่งเพื่อไทยคือประชาธิปไตยย้ายค่ายไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ประชาธิปไตยเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
พฤติกรรมของพรรคเพื่อไทยจึงไม่ต่างอะไรกับพรรคที่ไม่มีประชาธิปไตยเลย นี่คุณจตุพรว่านะ
หากทำได้ตามที่พูดแล้วคนจะสรรเสริญว่าเป็นนักประชาธิปไตยที่แท้จริงและประชาชนไม่อาจยอมรับพฤติกรรมนักการเมืองแบบนี้ได้
จตุพร
ครับ
สอยทำไมครับ สอยมีเป้าอยู่เรื่องเดียวแสดงว่าจตุพรไม่ยอมให้เสื้อแดงเนี่ย
ครับ
เป็นฐานให้กับเพื่อไทย จตุพรกำลังทำอยู่เรื่องเดียวครับทวงถามความยุติธรรมให้กับเสื้อแดงครับ จตุพร สอยกลับไปหนึ่งเรื่องคาใจคนเสื้อแดงเมื่อวานเนี่ยผมคุยกับเสื้อแดงหลายคน
ครับ
บอกว่าจตุพรพูดถูกครับ ในสถานการณ์การชุมนุมเมื่อปี 53 คุณทักษิณไม่ทำอะไรเลยเพื่อไทยก็ไม่ทำอะไรเลย ผมทนมาเยอะแยะมากมายความจริงการก่อการร้ายที่ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องใครรู้ไหมยกฟ้องคุณทักษิณจำเลยอันดับหนึ่ง คุณจตุพรเนี่ยเป็นจำเลยคนที่3อัยการสั่งไม่ฟ้องคุณทักษิณเมื่อปี 53 ปรากฏว่าต่อมาอัยการคนนี้เป็นแคนดิเดตนายกและเป็น รัฐมนตรีมันหมายความว่ายังไงจตุพรสอยใครครับสอยคุณทักษิณและสอยใครคุณชัยเกษมนิติสิริใช่หรือไม่
แคนดิเดตนายกเพื่อไทยครั้งที่แล้วปี 62
นี่สอยไปที่ต่อมาตอนนี้ต้องบอกว่าคนอกหักเพราะรักทักษิณ ในพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพ่นพ่านไปหมดออกแคมเปญกันเต็มที่เลยตอนนี้พี่วี
ตอนนี้บอกเห็นการเคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 5-6 จังหวัด
อดีตสสและแกนนำเสื้อแดงจำนวนมากน้อยใจพรรคเพื่อไทยครับ
นี่ฮะที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ
เพราะยุคอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย ไม่เลือกสสบางคนที่เป็นแกนนำคนเสื้อแดงลงพื้นที่
ก็เห็นที่ไหนนครพนมเหรอ
นครพนมเนี่ยอกแตกแล้วตอนนี้
ใช่
นะครับอกแตกครับเพราะแกนนำคนเสื้อแดงหลายหลายคนถูกถีบครับ ต่อมาอีกคนหนึ่งคือ ชวลิต
อ๋อ
วิชยสุดเนี่ยลาออกจากเพื่อไทยไปไทยสร้างไทยเพราะไอ้ย้ายไปลงปาร์ตี้ลิสต์ไม่ให้ลงเขต
แถลงวันนี้แถลงไปแล้ว
ตอนนี้ถ้าสู้เพื่อทักษิณคือสู้ประชาธิปไตยทั้งกายและใจเสื้อแดงทำให้แต่สุดท้ายคนเพื่อไทยไม่เลือก
อารมณ์
ไปเลือกใครเลือกอดีตกปปส เลือกอดีตคนถือนกหวีด
ครับ
มาแล้วมาขอโทษแล้วย้ายค่าย
ไอ้นี่ที่ย้ายขั้วเลยนะ
การกนิษฐ์แล้วสันติจากพลังประชารัฐไปเพื่อไทย บอกว่ายังไงพี่วี
การย้ายมาอยู่พรรคเพื่อไทยคือเลือกทำงานอย่างสบายใจพร้อมทำความเข้าใจกับประชาชน
เอาละ
อันนี้ก็โดนสองฝั่งนะฝั่งฐานเดิมก็ตั้งคำถามกับคุณการกนิษฐ์นะ
วิชัยล้ำสุทธิจากไทยเลขาธิการไทยภักดีนะ
กปปส.
เข้าไปสู่ประชาธิปัตย์แล้วเข้าไปอยู่เพื่อไทย
เพื่อไทย นี่
คุณเนี่ยคุณขจรศักดิ์ประดิษฐานอันนี้กปปสจากพรรคเข้าไปพรรคเพื่อไทย
อันนี้คุณนิชาภาเหมือนกัน
นี่ขอโทษคุณทักษิณใช่ไหม
ถูกต้องคุณนิชาภาก็ขอโทษเหมือนกัน
ขอโทษคุณทักษิณ นิชาภาโกวิธานนท์ไอ้นี่เป่านกหวีดอยู่กปปสย้ายเข้าเพื่อไทยกราบขอโทษคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
คุณทักษิณแล้วก็บอกว่านี่คือประชาธิปไตย กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือสสที่แยกค่ายจากพรรคภูมิใจไทยที่เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยม ไปสู่พรรคเพื่อไทยครับ
ครับ
และจากพรรคเพื่อไทยมารวมไทยสร้างชาติครับ นี่ อภิชาเลิศเพชรกมลส ปืดสสปืด
สในขั้วของคุณวีรศักดิ์
ย้ายจากภูมิใจไทยเข้าเพื่อไทย
ฝ่ายเพื่อไทย ครับ
บุญจงวงศ์ไตรรัตน์เข้าเพื่อไทยไปแล้วเพื่อไทยต้าน ย้ายมารวมไทยสร้างชาติ
ครับ
กำนันป้อคุณวีรศักดิ์นี่แหละ
คุณวันป้อนเนี่ยก็ตอนนี้คือหยุดยุติทางการเมืองแต่แน่นอนครับอยู่เบื้องหลังช่วยเหลือเพื่อไทยในโคราช
คนเหล่านี้ถามว่าประชาธิปไตยหรือไม่
ครับ
คนเหล่านี้ย้ายค่ายข้ามหนึ่งไปอีกข้ามหนึ่งเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า อันนี้ว่าด้วยเรื่องประชาธิปไตยแค่ย้ายค่ายครับ ตอนนี้เพื่อไทยคาดหวังอยู่เรื่องหนึ่งเอาคนเสื้อแดงมาเป็นฐานคะแนนเพื่อ pick up กลับมาแลนสไลด์ให้ได้